สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนมหาราช ย่านที่คนทั่วไปเรียกว่าท่าเตียน ด้านหน้าก็เป็นวัดPho มีพื้นที่ด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับพระบรมมหาราชวัง ด้านทิศใต้ก็ติดกับมิวเซียมสยาม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือเรียกกันว่าวัดPho วัดที่มีเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย ภายในวัดPho ก็มีสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่น่าสนใจ ควรค่าแก่การไปรับชมอย่างเช่น พระนอนวัดPho ที่มีขนาดใหญ่และมีความเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ พระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถ จิตรกรรมภาพวาดบนฝาผนังที่มีความสวยงามและเรื่องราวที่น่าสนใจ พระเจดีย์ที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย รวมถึงพระเจดีย์ที่สำคัญนั่นก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล ถ่ายรูปกับยักษ์วัดPho ประติมากรรมที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แวะนวดแผนไทยแบบฉบับต้นตำรับวัดPho ก็เปิดให้เข้าชมทุกวันในเวลา 8:30 น.จนถึง 19:30 น.ชาวต่างชาติก็มีค่าเข้าชม 300 บาท สำหรับคนไทยก็เข้าชมได้ฟรี นักท่องเที่ยวนะครับต้องแต่งกายสุภาพ สุภาพสตรีห้ามสวมกางเกงขาสั้นเหนือเข่าเข้าเยี่ยมชม สำหรับการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็มาจอดได้ที่วัดPho โดยเสียค่าบริการรายชั่วโมง หรือว่าจอดรถที่ราชนาวีสโมสร และที่จอดรถท่ามหาราช อาจเดินไกลหน่อยนะครับ ประมาณ 700 เมตร สำหรับเรือด่วนเจ้าพระยาก็มาขึ้นที่ท่าเรือท่าเตียน รถโดยสารก็มีสาย 1 สาย 3 สาย 6 สาย 9 สาย 12 สาย 25 3244 47 48 53 แล้วก็ 82 สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ มาขึ้นที่สถานีสนามชัย แล้วใช้ทางออกประตูที่ 1 ออกมาทางมิวเซียมสยาม แล้วเดินเลียบถนนไปทางสนามหลวงประมาณ 350 เมตร ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณด้านหน้าวิหารพระนอน ด้านซ้ายที่เห็นเป็นถุงเขียวๆนะครับ เขาไว้ใส่รองเท้านะ แล้วเดินเข้าไปในวิหาร แล้วเมื่อ ชมพระนอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำถุงมาคืน ด้านในนะครับก็เป็นพระนอนองค์ใหญ่เลยนะ
พระครูโฆสิตวีรธรรม
ก็เป็นพระพุทธไสยญาตินะครับ หรือว่าพระนอนวัดโพธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินลาหู ที่ประดิษฐานณพระวิหารวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ตั้งอยู่ติดกับฝั่งพระบรมมหาราชวัง ก็เป็นพระนอนที่มีขนาดยาวเป็นอันดับ3ของประเทศไทย รองลงมาจากพระนอนจักรี และพระนอนวัดขุนอินทประมูล พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทั้งวัด องค์พระก็ก่อด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทองทั้งองค์ ก็มีเสาขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่นะ ก็เลยทำให้มุมมองนะครับ มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่เขาก็มีจุดนะครับสำหรับถ่ายภาพเป็นช่วงๆเราก็เดินเข้าไปได้ ผมเดินมาถึงตรงพระบาทองค์พระ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราถ่ายได้นะครับ พระบาทของพระพุทธไสยญาตินะครับ แต่ละข้างก็กว้าง 1.5 เมตร ยาว 5 เมตร มีภาพมงคล 108 ประการ ก็เป็นลวดลายประดับมุก ภาพมงคลแต่ละอย่าง จะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ล้อมรอบด้วยภาพกงจักร ซึ่งอยู่ตรงกลางพระบาททั้งสองข้าง มีภาพเหมือนกัน
Das phosphoriert so ein bisschen.
เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีประตูด้านขวานะ แล้วเวลาเราออกนะครับ เราก็วนมาเรื่อยๆนะ จนถึงพระบาทของพระพุทธไสยญาติ แล้วเราก็วน ออกไปอีกประตูหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามองจากด้านหน้าก็จะเป็นประตูด้านซ้าย ซึ่งเป็นประตูที่เราจะออกไป แล้วก็นำถุงผ้าเนี่ยคืน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือเรียกทั่วไปว่าวัดPho ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วย เนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง และทางยูเนสโกนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2551ภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ก็มีพระเจดีย์มากถึง 99 องค์ พระเจดีย์ที่สำคัญก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ตามประวัติสร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังพ.ศ. 2231 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เดิมเรียกว่าวัดโพธาราม หรือวัดPho สันนิษฐานว่าประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ แต่ต่อมาคติความเชื่อเรื่องการบูชาพระศรีมหาโพธิ์ก็เสื่อมคลายลง ไม่ได้รับความนิยมเหมือนครั้งอดีต จึงคงเหลือแต่ชื่อเรียกสืบต่อกันมาว่าวัดPho และยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงธนบุรี เมื่อเราเดินรอบๆนะครับ ก็จะเห็นเจดีย์องค์เล็กองค์น้อยนะครับ อยู่มากมาย ด้านหน้าผมก็เป็นวิหาร ซึ่งวิหารแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่รอบๆพระอุโบสถอยู่ทั้งสี่ทิศเลย เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูด้านในก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าลิไล วัดPho ก็เป็นพระประธานในพระวิหารในด้านทิศเหนือ พระพุทธรูปปางป่าลิไล ก็เป็นพระพุทธรูปประจำของคนที่เกิดวันพุธ ประตูที่อยู่ด้านหน้านะครับก็คือประตูเฮงนะหรือว่าประตูฮกลกซิ่วประตูแห่งความมงคลล้างอาถรรพ์แล้วก็สะเดาะเคราะห์ ภายในก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโลกนาถ ในพระวิหารด้านทิศตะวันออก มีพระนามเดิมว่า พระโลกนาถศาสดาจารย์ เดิมประดิษฐานอยู่ณวิหารพระโลกนาถวัดพระศรีสรรเพชญพระนครศรีอยุธยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงอัญเชิญมาปฏิสังขรณ์และประดิษฐานที่วิหารในด้านทิศตะวันออกของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา เสด็จโปรดพระปัญจวัคคีย์ ก็ประดิษฐานที่พระวิหารในด้านทิศใต้ พระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ก็อัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัย สำหรับวิหารรอบๆพระอุโบสถนะครับยังไงแล้วอย่ามาเย็นนักนะ เพราะว่าเขาจะปิดประตูนะครับในช่วง 5 โมงเย็น ผมมาก็อยู่ในช่วงที่กำลังปิดประตูพอดีเลย ก็ไม่ทราบเวลาปิดเหมือนกันนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่าจะปิดตอน 5 โมงเย็นผมก็รีบหน่อยนึง ก็มาถึงพระพุทธรูปปางนาคปรก ก็ประดิษฐานในพระวิหารด้านทิศตะวันตก เดิมประดิษฐานอยู่ที่เมืองสุโขทัยโดยได้อัญเชิญมาพร้อมกับพระพุทธชินราช ผมเดินเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีทั้งหมด2ชั้นนะ มีระเบียงอยู่2ชั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระระเบียงในด้านชั้นนอก ก็มีพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปแบบนี้นะครับ จะอยู่ทั้งสี่ทิศเลยนะ ก็จะมีทั้งชั้นนอกแล้วก็ชั้นใน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นชั้นนอก เดี๋ยวผมเดินผ่านประตูเข้าไปอีกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พระระเบียงชั้นใน ก็เหมือนกันนะครับ มีพระพุทธรูป อยู่มากมายเลยนะครับ อยู่ทั้งสี่ทิศเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นเสมา ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถนะครับ ประตูด้านซ้าย ก็กั้นไว้นะครับ เราก็ต้องมาเดินเข้าที่ประตูด้านขวา ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับ พระพุทธเทวปฏิมากร ก็เป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เดิมพระพุทธปฏิมาองค์นี้นะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดคูหาสวรรค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แล้วโปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ครั้นแล้วเสร็จได้อัญเชิญพระพุทธเทวปฏิมากรมาประดิษฐาน เป็นพระประธานในพระอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่ พร้อมทั้งยังได้ทรงถวายนามใหม่ว่า พระพุทธเทวปฏิมากร
แมว ฉันเป็นแมว ฉันเป็นแมว
เจดีย์องค์ใหญ่ๆนะครับ ก็คือเจดีย์สี่รัชกาลนะ ตรงนี้ก็เป็นด้านนอก เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในนะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ของ Wat Pho ที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 4ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 2ด้านนี้ก็เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 3ก็เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ ที่มีความสวยงาม เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ก็พามาเที่ยวกันนะครับ Wat Pho วัดที่มีความสวยงามนะครับ และเป็นวัดที่มีความสำคัญของกรุงเทพมหานคร น่าจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่ อาจจะไม่เคยมานะ หรือว่าต้องการจะมา ไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในการเข้าเที่ยวชม วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ